การยิงแอดเนี่ยมันทำให้คุณปัง แต่การที่จะทำกำไรในระยะยาวหรือกำไรในระยะสูงเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการยิงแอดชั่วข้ามคืน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่ติดตามเพจ Jinny Marketing เนาะวันนี้เรามาพูดคุยกันแบบสบายๆเนาะก็เนื่องจากว่าหลายๆคนนะคะอยากที่จะประสบความสำเร็จแล้วกันนะในการที่จะทำการตลาดออนไลน์เนาะในการที่จะ มีกำไรจากการทำธุรกิจนะคะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมุ่งเน้นหรือว่ากิจกรรมส่วนใหญ่เนี่ยคือไปทำแอดนั่นเองนะไปทำแอดนั่นเองโดยเฉพาะคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มขายเนี่ยก็อยากจะศึกษานะว่าแอดเนี่ยเขาทำกันยังไงคนยิงแอดที่ปังเขาทำกันยังไงนะคะซึ่งจินจะบอกว่าการทำแอดโฆษณาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การตลาดของเราหรือว่าการทำธุรกิจของเราเนี่ยประสบความสำเร็จเนาะแต่ก้นลึกหรือเขาเรียกว่าอะไรอะจุดที่มันที่ทุกคนมองไม่เห็นแล้วกันนะสมมุติว่าอันเนี้ยมันคือแบบทุกคนนึกภาพตามนะว่ามันเป็น ก้อนน้ำแข็งที่มันโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำใช่ไหมซึ่งก้อนน้ำแข็งที่มันลอยอยู่เนี่ยทุกคนก็อาจจะมองเห็นมันแค่แบบพะเนินเล็กๆนึกออกไหมคะว่าอุ๊ยเขาอ่ะต้องยิงแอดแน่ๆเลยเขาเนี่ยอาจจะต้องแบบใส่งบโฆษณาแบบนู่นนั่นนี่ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยจินขอถามทุกคนว่าถ้าสมมติว่าวันนี้ เราไม่ได้ยิงแอดเลยแต่เราอยากขายดีเราจะทำอะไรบ้างเรามาพูดคุยหัวข้อนี้กันดีกว่านะเพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วแอดเนี่ยราคาในการนำส่งโฆษณาทุกคนรู้ไหมว่าเราเนี่ยจ่ายเท่าๆกัน แพลตฟอร์มที่เราใช้ถ้าสมมติว่าเราโปรโมทผ่าน Facebook ใช่ไหมแพลตฟอร์มที่เราใช้เนี่ยมันเป็น Facebook แพลตฟอร์มเนาะราคาในการนำส่งเอาจริงๆเบื้องต้นแล้วเนี่ยราคามันเป็นการ bid ประมูลคือราคาที่เราจ่ายไปเนี่ยนะคะสมมติว่าถ้าวันนี้เราไม่ยิงแอด เราจะทำอะไรบ้างให้เราขายดี ประเด็นนี้แล้วจินจะมาแชร์ให้ฟังว่าคนที่เขาขายดีกันก่อนที่เขาจะไปยิงแอดเขาทำอะไรบ้างเขา test อะไรบ้างเขาหาสินค้าหรือว่าเขาเขียนโพสต์ขายกันยังไงเนาะ นะคะคืออย่างนี้ค่ะทุกคนจินจะบอกว่าถ้าสมมติว่าให้ คะแนนเต็ม 100% ในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยหลายๆคนก็จะมองว่าอุ๊ยแอดเนี่ยเราจะถ้าเราทำการโปรโมทเนี่ยมันก็คงสักประมาณแบบ 100% บางคนก็บอก 50% ใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติว่าวันนี้แอดของเราราคาสูงถ้าเท่ากันหรือว่าเราเนี่ยไม่อยากที่จะยิงแอดโฆษณาเราคิดว่าอะไรคือจุดที่จะทำให้เราเนี่ยอาจจะได้ค่าโฆษณาถูกลงถ้าเราไปทำสิ่งนี้ หรือเราอาจจะได้ต้นทุนนะคะในการขายเนี่ยที่ถูกลงหรือแทบจะไม่ทำโฆษณาเลยนะคือโฆษณาเนี่ยมันช่วยกระตุ้นให้โพสต์ของเราเนี่ยให้พนักงานขายของเราเนี่ยเจอคนเยอะๆเหมือนอารมณ์แบบแทนที่เราจะค่อยๆหาคนหาลูกค้าไปแต่แอดโฆษณามันเป็นเหมือนแบบพลังทวีเพิ่มคนเนี่ยเหมือนปั๊มคนเนี่ยเข้ามาดูเยอะๆนะคะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ต้องทำที่จะ checklist นะที่จะทำให้เราเนี่ยขายดีหรือว่า ad โฆษณาของเราเนี่ยถูกลงนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยคุณต้องมั่นใจก่อนคำว่ามั่นใจของจินคืออะไรคะ มั่นใจก่อนว่าสินค้าของคุณดีจริงๆกล้าแบบพูดการันตีได้เลยว่าในตลาดเนี่ยเราเทียบมาหมดแล้วของเราเนี่ยยืนหนึ่งมีจุดเด่นชัดเจนมีจุดขายชัดเจนราคาเฉลี่ยกับตลาดเนี่ยเราไม่โดดขึ้นไปนะคะใครที่มีความมั่นอกมั่นใจในสินค้าตัวเองเต็ม10นะ หรือสมมุติว่าให้เต็ม10เราให้ตัวเองกี่คะแนนนะอันดับแรกเลยเนี่ยจินบอกเลยว่าถ้าวันนี้คุณอยากขายดีคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะคุณต้องมั่นใจก่อนเชื่อในสินค้าตัวเองก่อนว่าเอ้ยสิ่งที่ฉันขายเนี่ย ฉันทำการบ้านมาค่อนข้างที่จะโอ้โหแบบหนักอยู่เหมือนกันหรือว่าฉันเทียบหมดแล้วตลาดสมมติว่า สิ่งที่จินขายอ่ะจินผลิตเซรั่มออกมาเซรั่ม A ที่จินผลิตออกมานะคะแล้วจินเนี่ยจะทำการตลาดสิ่งแรกเลยเนี่ยจินต้องหาข้อมูลก่อนว่าเอ้ย มีสรรพคุณ ที่ไปชนกันกับใครไหมโอ้สรรพคุณคงเยอะแล้วแหละถ้าสมมติว่าเป็นครีมหน้าขาวครีมรักษาฝ้าในสารสกัดที่แบบเป็นกลุ่มตัวเดียวกันมีใครขายถูกกว่าฉันไหมในปริมาตรเดียวกันหรือในคำเคลมเดียวกันเนี่ยฉันมั่นใจมากเลยว่าสินค้าของฉันเนี่ยมันให้ผลลัพธ์จริงๆเอ้ยถ้าเราสมมติว่าเรามั่นใจนึกออกไหมสมมติว่าอาจินจะเปิดคอร์สเนี่ยจินมั่นอกมั่นใจเลยว่าคอร์สที่ฉันจะขายเนี่ยคุ้มค่าคุณแน่นอนอะคนที่จะมาเรียนส่วนตัวเนี่ยคือเรากล้าตั้งราคาไปเลย คุ้มแน่นอนเนี่ยคือเรามั่นอกมั่นใจอะทุกคนนึกออกไหมแต่ไม่ใช่ว่ามั่นใจเนี่ยคือเราฟังแค่เสียงของตัวเองหรือว่าอยู่แต่ในข้อมูลของตัวเองนะคือเราหาข้อมูลมากพอว่าเอ้ยคู่แข่งของเราเป็นยังไง ผลลัพธ์ต่อลูกค้าจริงๆแล้วอ่ะ feedback มันเป็นยังไงนะคะฉะนั้นอันดับแรกเลยถ้าคุณอยากขายดีมันเริ่มต้นที่ตัวสินค้าก่อนนะสินค้าของคุณต่างแตกต่างสินค้าของคุณให้ผลลัพธ์จริงๆสินค้าของคุณเมื่อเทียบกับราคาในตลาดไม่ได้โดดสูงนะคะเมื่อเทียบกับคุณภาพของแบรนด์หรือ branding ที่วางไว้มันไม่ได้ดู over ในราคาหรือแบบค่าเฉลี่ยไม่ได้โดดกว่า สิ่งนี้เลยนะคะโอเคไหมสิ่งแรกคือสินค้าดีนะเพราะจินบอกเลยว่าในยุคนี้อ่ะต่อให้คุณขายสินค้าถูกถ้ามันไม่ดีคนก็ไม่ซื้อถ้าคุณขายสินค้าดีแล้วราคาถูกคนจะลุมซื้อแบบพลูเข้ามาเนาะฉะนั้นเนี่ยถ้าสินค้าดีมันคือจุดตั้งต้นแรกแต่ถ้าสมมติว่าก้าวแรกคุณก้าวไม่มั่นคงแล้วกันถ้าสมมติว่าจินเปิดคอร์สแล้วมันไม่ดีอ่ะทุกคนนึกออกไหมต่อให้จินขายถูกแล้วคนมาเรียนเยอะๆๆๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพัง สินค้าคุณก็เหมือนกันถ้าวันนี้คุณเคลมว่ามันดีแล้วคุณขายไปเยอะๆๆๆแล้วมันไม่ดีตามที่เคลมหรือราคาแบบดูโอเวอร์แบบเขาไม่ได้ผลลัพธ์คือสิ่งที่คนจะว่าเราหรือไม่ชอบเราหรือรีวิวมันจะออกมาไม่ดีคือคำที่คุณเคลมออกไปหรือคุณพูดออกไปแล้วมันไม่ได้ผลลัพธ์ตามนั้นนั่นคือสิ่งที่จะทำให้ต่อให้เราโปรโมทเป็นนะค่าโฆษณาเราก็จะแพงไปเรื่อยๆเพราะอะไรคะเพราะว่าคุณต้องหาลูกค้าใหม่เรื่อยๆคุณจะไม่มีลูกค้าเก่ากลับมาซื้อสินค้าตัวเดิมๆของคุณอยู่เป็นประจำนี่มันคือกลไกแรกเลยใน การทำการตลาดที่คุณจะต้องมองให้ออกหรือทำการบ้านมันหนักพอสมควรสมมุติว่าจินจะหาสินค้าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยจินจะทำการบ้านหนักมากอาจจะเป็นแบบไปเทสก่อนหรืออาจจะเอาไปแจกคนใกล้ตัวกินก่อนสมมติว่าจินจะมีกาแฟตัวหนึ่งมาขายใช่ไหมหรือว่ามีสินค้าตัวหนึ่งมาขายจินจะให้แบบคนใกล้ตัวสัก10-20 คนเทสก่อนแล้วแบบว่าอ่ะจากอันที่เคยกินโอเคไหมอ่ะผลลัพธ์มันเป็นยังไงแล้วคิดว่าในราคาที่เนี่ยจะขายตามโปรโมชั่นเนี่ยจ่ายไหวไหมหรือมีเจ้าอื่นที่ขายถูกกว่านี้ไหมก็จะไปทำการบ้านกันพอเรามั่นอกมั่นใจในสินค้าแล้วเราหูยเรารู้สึกแบบว่าอุ๊ยอันนี้ยังถูกไปยังดูแบบคุ้มไปเนี่ยโอ้โหเรารู้สึกแบบใจชื้นขึ้นมาก่อนแล้วทุกคนนึกออกไหมถ้าวันนี้ตลาดของสินค้าของคุณร้านที่คุณขายมันยังเงียบอยู่แสดงว่าสินค้ามันอาจจะไม่ดึงดูดเพราะโดยปกติแล้วถ้าสินค้ามันดีคุณลองเอาไปขายในกลุ่มก่อนก็ได้นะกลุ่มแบบกลุ่มโพสต์ฟรีอะตลาดนัดนู่นนั่นนี่อ่ะคุณเอาไปโพสต์ลองดูก็ได้ถ้ามีคนตามมาเอ๊ะมันเหมือนมีเสียงแบบกระซิบละหรือว่าคุณเอาโพสต์ลงเพจใช่ไหมแล้วคุณไปกดแชร์ให้เพื่อนกดแชร์คุณกดแชร์ไปแล้วคนเห็นแล้วคนตามมาอ่ะมันคือการตลาดแบบอะไรคะแบบไม่ใช้เงินการตลาดแบบ0 บาทนี่คือถ้าสมมติว่ามีคนเหมือนแบบดมกลิ่นมาแล้วมันหอมอ่ะทุกคนนึกออกไหมคนก็จะตามมาซื้อนะคะฉะนั้นเนี่ยก้าวแรกคือสำคัญมากถ้าสินค้าคุณดีราคาเหมาะสมสินค้าแบบมันเห็นผลเนาะจินบอกเลยว่าคุณคุ้มแน่นอนที่คุณจะลงทุนในระยะยาวหรือจะโปรโมทออกไปอย่างที่สองนะคะที่คุณจะต้องทำนะคะคุณจะต้องไปทำร้านที่ทำให้คนรู้สึกว่า ร้านเนี้ยเป็นร้านที่ฉันเชื่อใจได้นะคะ2คือคุณต้องไปทำร้านที่ทำให้คนแบบกล้าซื้อกับคุณ คุณนึกออกไหมว่าของอ่ะบางทีมันดีอยู่แล้วแต่มันไปวางผิดที่หรือไปวางไม่ตรงจุดหรือไปวางแล้วมันทำให้ตัวสินค้ามัน drop ลงมันก็อาจจะอะไรคะทำให้เราขายไม่ได้ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณมีสินค้าที่ดีคุณต้องทำร้านให้มันสวยเพราะว่าคนจะเลือกซื้อสินค้าตาม คนที่ถือ หรือร้านที่ขายนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำร้านที่ดีแล้วคุณจะเริ่มมีแฟนเข้ามาคนที่เดินเข้ามาร้านคุณนี่แหละคือคนที่อะไรคะ เป็นฐานแฟนฐานลูกค้าเราฉะนั้นเนี่ยไปเปิดเพจซะเพราะ Facebook ส่วนตัวมันไม่ใช่ร้านค้าจินบอกเลยนะ Facebook ส่วนตัวไม่ใช่ร้านค้าเพราะมันไม่สามารถมีอุปกรณ์ขายให้คุณได้อุปกรณ์ขายอุปกรณ์ทำโฆษณาหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะคือเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้นะคะใน Facebook ส่วนตัวคือคุณขายได้แต่ว่ามันไม่รองรับลูกค้าให้มันไม่สามารถตั้งคำพูดตอบกลับไม่สามารถติดตั้งแชทบอทไม่สามารถมีระบบการขายได้ไม่สามารถเอาแอดมินเข้ามาอยู่ได้นะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองในระยะยาวคือเรามีสินค้าปุ๊บมันเปิดเพจเลยแล้วแต่งเพจให้มันดูน่าเชื่อถือแต่งเพจให้มันน่าสนใจนะคะสินค้าดีต้องอยู่บนเพจที่ดีถ้าสินค้าคุณดีแต่คุณเอาไปวางไว้แบบคุณไม่ได้ใส่ใจอะทุกคนคิดว่าคนจะจ่ายเงินซื้อไหมเป็นเราเราเชื่อไหมอาจินถามทุกคนแบบนี้เลยคำถามแบบเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะว่าถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยมีคน ปูเสื่อนะแล้วเอากระเป๋าแบบชาแนลกระเป๋าหลุยส์วิกตองเนี่ยไปวางอยู่บนแบบฟุตบาทอย่างเงี้ยขาย 150,000เราคิดว่าเราจะกล้าจ่ายเงินไหมเนี่ยแหละค่ะมันคือการสร้างภาพลักษณ์ การสร้าง branding ที่เป็น branding ร้านค้านะคะให้คนเชื่อถือเพราะสินค้าดีต้องอยู่บนร้านที่น่าเชื่อถือถึงจะขายได้ ฉะนั้นเนี่ยพอคนแบบเอาสินค้ามาใช่ไหมเห็นคนอื่นเขาขายดีปุ๊บอุ้ยลงโพสต์ปุ๊บยิงลงโพสต์ปุ๊บยิงลงโพสต์ปุ๊บยิงแต่ว่าไม่ได้แต่งเพจเลยโลโก้ไม่มีโพสต์ในเพจไม่เตรียมหน้าปกเพจเข้ามายังเป็นแบบคนละสีคนละทิศคนละทางไม่ได้ดูน่าสนใจเลยบางทีมันเป็นอะไรที่ basic บางทีมันเป็นอะไรง่ายๆนี่แหละที่เรารู้สึกแบบว่าเราอ่ะไม่ได้ใส่ใจมันพอเราไม่ได้ใส่ใจมันใช่ไหมเราอ่ะมุ่งแต่จะไปยิงแอดจะไปยิงแอดจะไปยิงแอด มันเลยทำให้อะไรคะ ค่า ad เราอ่ะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะคนอ่ะวิ่งหนีจากเพจเราวิ่งหนีจากโฆษณาเราวิ่งหนีจากโพสต์ที่มันไม่น่าสนใจนะคะลองเอาทริคง่ายๆตรงนี้ค่ะลองไปไล่เช็คดูว่าเอ๊ะเราเนี่ยทำหรือยังไอ้ง่ายๆนี่แหละนะคะ ใต้โพสต์ไหนที่เราโปรโมทหรือเราโพสต์ที่เราเอามาปักหมุดเนี่ยเราต้องขยันตอบขยันอัปเดตขยันใส่รีวิวอะไรลงไปนิดนึงนะคะเป็นคำพูดก็ได้นะคะให้มันน่าสนใจให้มันไม่แห้งเนาะให้เขาเห็นแบบอุ๊ยล่าสุดเนี่ยเพิ่งแบบมาตอบไม่ใช่แบบ52สัปดาห์ที่แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะ52สัปดาห์ที่แล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวไหมนะคะเพราะผ่านไปแบบเป็นปีแล้วโอเคไหมฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยจินเลยว่าสำคัญเลยนะโพสต์ปักหมุดของเราเนี่ยก็จะต้องมีการมาตอบคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆนะคะเนาะรีวิวเพจเนี่ยก็จะต้องมีการเชิญชวนนะคะลูกค้าเนี่ยมารีวิวอยู่เรื่อยๆเนาะโอเคไหมนะคะข้อต่อไป ที่หลายๆคนนะคะชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรมองข้ามเนาะก็คือรายละเอียดสินค้าถ้าสมมติว่าวันนี้นะคะคุณนะคะจะขายสินค้า1อย่างแล้วจินจะบอกเลยว่าทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือตำแหน่งใดๆก็แล้วแต่ Shopee Lazada ขายบนMarketplace หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือใส่รายละเอียดในโพสต์ขาย รายละเอียดในโพสต์ขายอันที่3ค่ะคือรายละเอียดในโพสต์ขายเพราะคนชอบเข้าใจผิดๆว่าอย่าใส่ราคาอย่าใส่รายละเอียดอยากเน้นให้ลูกค้าทักมาเพราะจินบอกเลยว่าทุกวันนี้ค่ะคนไม่ชอบรอคนไม่ชอบแบบค้นหาหรือแบบอะไรที่มันแบบเยอะๆนะคะคือไม่ต้องไปตอนที่2ตอนที่3ตอนที่4กว่าจะเจอราคาแต่ให้เราเนี่ยใส่รายละเอียดครบถ้วนนะคะสินค้านี้ฟังดีๆนะโดยทั่วไปแล้วจินจะเอาสินค้านี้ช่วยเรื่องอะไรเหมาะกับใครใช้ยังไงราคาเท่าไหร่โปรโมชั่นอะไร5อย่างนี้ค่ะมันคือ basic เลยที่เราจะต้องใส่ในโพสต์ขายแต่คนส่วนใหญ่ไม่ใส่แล้วจินจะบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าคุณใส่แค่รายละเอียดตรงนี้แล้วคุณใส่แฮชแท็กสมมติว่าอยากขายสินค้านะคะ เราแค่ลงรายละเอียดให้ครบคุณรู้ไหมว่าแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะมีการ search อยู่ในตัวอยู่แล้วอย่างเช่น Facebook เองเนี่ยมีตำแหน่งการ search อยู่ประมาณ10 จุด 10 จุดนะคะชื่อเพจ ในแคปชั่นตำแหน่ง location หมวดหมู่ชื่อวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยเชื่อไหมคะว่าถ้าสมมติว่าเราแค่ใส่รายละเอียดให้มันครบกระชับชัดเจนลูกค้าแค่มาอ่านแค่มาเจอเราก็มีโอกาสขายแล้วแต่ในทางกลับกันบางคน ไม่ใส่รายละเอียดเอาโพสต์แบบเนี้ยไปโปรโมทแล้วบอกเขาว่าทักมารายละเอียดทักมาเชื่อไหมคะว่าได้แต่ทักผีได้แต่ทักที่แบบไม่มีคุณภาพทักที่มาแล้วเงียบทักที่มาแล้วไม่ซื้อ คือโพสต์แบบเนี้ยโพสต์ที่ไม่ใส่รายละเอียดต่อให้คุณโปรโมทหรือคุณแบบยิง ad เยอะแค่ไหนก็ตามสุดท้ายมันก็คือ ขายไม่ได้ เพราะว่าคนที่ทักมา ไม่ได้ถูกโน้มน้าวมาก่อน หรือไม่ได้รายละเอียดนะคะ ว่าราคามันเท่าไหร่แบบบางคนแบบทำคลิปดีมากแบบใช้แล้วดีจริงนู่นนั่นนี่แต่ว่าไม่ยอมบอกราคา พอทักมาแล้วเขาถามราคาแบบ 1,800 1,900 แล้วแบบลูกค้าไม่ใช่กลุ่มลูกค้าเราเป็นอีกตลาดอีกคนละเลเวลก็ไม่สามารถขายได้ ฉะนั้นเนี่ย5อย่างนี้5อย่างที่จินพูดมานี้นะคะในส่วนของรายละเอียดสินค้าเนี่ยนะคะ เราใส่ครบหรือเปล่า เราบอกรายละเอียดสินค้าเราแบบได้น่าสนใจไหมมีการบอกโปรโมชั่นราคามีการบอกวิธีใช้ไหมนะคะใส่ไปครบหรือยังนะคะเหมาะกับใครช่วยอะไรโปรอะไรเนี่ยคือต้องใส่ให้ครบเนาะก่อนที่จะโปรโมท1เช็คสินค้าคุณก่อนถ้าเทียบกับราคาตลาดราคาเราสมเหตุสมผลไหมเรามีจุดเด่นที่แตกต่างไหมนะคะ2ก่อนโปรโมทไปดูเพจตัวเองก่อนว่าเพจตัวเองเนี่ย มีความน่าสนใจไหมคึกคืนไหมมีโพสต์ปักหมุดยังหน้าเพจรูปโปรไฟล์นะคะมีครบหรือยังนะคะ รีวิวในเพจนะคะมีคนมาพูดคอมเมนต์มีคนมารีวิวมาบอกว่าดีจริงไหมเนี่ยมีหรือยังนะคะถ้าไม่มีจินบอกเลยว่าคุณอาจจะใช้เวลานานกว่าคนทั่วไปในการปิดการขายเพราะว่าลูกค้าเองเนี่ยเขาก็อยากที่จะดูว่าเอ๊ะมีใครเนี่ยมาซื้อไหมมีใครเข้ามาแบบ มาสั่งหรือเปล่าหรือว่ามีใครใช้แล้วดีหรือเปล่านะคะหัวข้อถัดไป หัวข้อที่จินบอกเลยว่าเป็น พีคสุดๆละกันเพราะว่า สิ่งนี้คือมันเปลี่ยนเลยในการยิงแอดคือผลลัพธ์มันเปลี่ยนต้นทุนมันลงมากๆนะคะ คือการวางกลยุทธ์การยิงแอดถ้าเราอยากให้คนที่เข้ามาหาเรานะคะ ชอบเราเสร็จปุ๊บโดนกระตุ้นโดนบิ้วโดนบิ้วโดนบิ้วเรื่อยๆนะคะให้อยากซื้อเราต้องวางกลยุทธ์การทำ ad หรือทำ ad series ad series แปลว่าอะไร คนที่เข้ามาหาเรานะคะหรือก้อนแรกที่เราส่ง ad ไปเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ในเพจเราเราต้องส่ง ad ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ไปปิดไม่ว่าสินค้าคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณต้องทำกลยุทธ์เพื่ออะไรถ้าสมมติว่าวันนี้เขาซื้อไปแล้วของเขาหมดเขาต้องกลับมาซื้อซ้ำ นะคะหรือเขาต้องรู้สึกแบบมีแรงแบบอุ๊ยอยากใช้สินค้าเราต่อเนี่ย มันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเราไม่ส่ง ad ที่จะไปบิ้วหรือไปโน้มน้าวเขานะคะหรือว่าทำให้เขาเห็นเราเป็นประจำแล้วก็คนที่ยังไม่ซื้อเราเนี่ยมีเยอะกว่าคนที่ซื้อเราพูดง่ายๆเลยว่าคนที่ตามคุณเนี่ยมันมีเยอะมากกว่าคนที่ซื้อคุณฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่ตามจินขอถามง่ายๆเลยคนที่ตามเราแต่ยังไม่ซื้อเราเราคิดว่าเขาชอบเราไหมฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะเพื่อไปโน้มน้าวคนที่เขาชอบเราเนี่ยให้เขาเปิดใจ กล้าซื้อเรากล้าที่จะมาใช้สินค้าเราหรือว่ายอมรับในเงื่อนไขอย่างเช่นเรามีโปรนะเราแบบออกโปรโมชั่นนี้นะคุณแบบจะจ่ายไหมนะคะซึ่งมันไม่สามารถที่จะแบบว่าลากเขาเข้ามาหรือแบบไปกดดันให้เขาซื้อเนาะมันจะต้องเป็นการเกลี้ยกล่อมโดยสันติวิธีอะ <laughs> คือให้เขาเข้ามาเองนะคะคือให้เขาเข้ามาเองฉะนั้นเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปบีบหรือแบบโอ้โหแบบบางคนเนี่ยอยากให้เขาซื้อไวๆลดราคาลดราคาแบบเนี้ยก็ได้แต่ในระยะยาวอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เขาอยู่กับเราได้ไปยาวๆถ้าเราเอาเงื่อนไขราคาเนาะฉะนั้นการวางกลยุทธ์เนี่ยมันคือการทำ ad series หรือการทำชุดโฆษณา ที่จะโผล่ไปหาลูกค้าเป็นจังหวะ เป็นคลื่นเป็นคลื่นเหมือนอาการสะดุดตอนนี้เป็นคลื่นเป็นคลื่นนะคะทุกคนฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำคือก่อนที่จะยิงแอดเนี่ยให้เตรียมชิ้นโฆษณานะคะหรือว่าชุดแบบเหมือนซีรีส์เนาะ EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 เตรียมให้ได้อย่างต่ำ4ชุด4ชิ้นโฆษณาก่อนค่อยโปรโมทออกไปเพราะเวลาที่เขาดู แต่เขาไม่ซื้อเขาจะเลื่อนผ่านไปแต่อ๋อไม่เป็นไรจ้ะเราไม่ต้องให้เขาซื้อวันนี้ก็ได้แต่เขาจะเห็นแอดเราเรื่อยๆเอาให้เขาคลิกคลิกเสร็จปุ๊บก็จะอะไรคะดูเราไปเรื่อยๆเห็นเราไปเรื่อยๆฉะนั้นหน้าที่เราคือป้ายยาต่อไปเรื่อยๆยาวๆบางคน มาฟังไลฟ์จิน3ปี4ปีเข้าปีที่4แล้ว4ปีแล้วเลยจะ4ปีแล้วเนี่ยจะครบรอบ4ปีแล้วเพิ่งจะมาแบบสนใจนะหนังสือที่จินขายก็ดีคอร์สที่จินแบบ เปิดก็ดีนะคะเนี่ย คนไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆแล้วทุกวันนี้เวลาคนอยากดูข้อมูลใช่ไหมอยากดูว่าไอ้ใครคนนี้เป็นใครมาจากไหนอยากดูว่าสินค้านี้มันดีกว่าเจ้าอื่นยังไงเขาเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายมากเมื่อลูกค้าเขาดูเราเขาชอบเราสุดท้ายแล้วในใจเขาอะค่ะก็จะมีพื้นที่ของเราอะคือเขาเรียกว่าพื้นที่ของ branding หรือว่าการจดจำแบรนด์ของเราอะค่ะ จะโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเราปลูกเมล็ดพันธุ์เนาะแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามเราปลูกแต่เราไม่รดน้ำตายอีกแล้ว เราก็ต้องมาหว่านเมล็ดใหม่ ปลูกปล่อยตายอีกแล้วเราก็มาหว่านเมล็ดใหม่นะคะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณยิงแอด เยอะหรือน้อยสิ่งสำคัญคือคุณทำระยะเวลามากเพียงพอที่เขาจะเชื่อและตัดสินใจซื้อกับคุณหรือเปล่านะคะเพราะว่าการยิงแอดเนี่ยมันทำให้คุณปังแต่การที่จะทำกำไรในระยะยาวหรือกำไรในระยะสูงเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการยิงแอดชั่วข้ามคืนถ้าใครทำครบนะ4อย่างนี้โปรโมทได้เพราะว่าอย่างที่5คือการ โปรโมทที่ใช้แคมเปญนะคะโฆษณาให้หลากหลายและครบถ้วนเนาะอย่างที่5ก็คือการใช้แคมเปญโฆษณาคือเราต้องเข้าใจ จินจะมีคลิปไว้อยู่แล้วนะว่าวิธีการเลือกแคมเปญยังไงนะคะหรือว่าการยิงแอดวางกลยุทธ์ยังไงเนาะอันนี้ทุกคนอาจจะลองดูเพิ่มเติมนะคะ5อย่างเนาะวันนี้ไปทำอันที่ basic นี่แหละนะอันที่ basic นี่แหละที่หลายๆคนแบบบ่นค่า ad แพงแพงแน่นอนถ้าคุณไม่มีกลยุทธ์ ad แพงแน่นอนถ้าคุณไม่ทำ retarget นะคะบางคนบอกว่าลูกค้ามาลูกค้าผีจริงๆคุณต้องไปทวนดูนะว่าโพสต์ที่คุณสื่อสารไปอ่ะชัดเจนครบถ้วนไหมหรือว่าลูกค้าเก่าที่เคยซื้อคุณไปทำไมมันไม่ทำกำไรกลับมาให้เพราะว่าสินค้าคุณไม่ดีไม่ตอบโจทย์หรือเปล่าเราควรจะหาสินค้าอื่นมาเพิ่มหรือเปล่าหรือเขาเบื่อสินค้าเราไปแล้วสินค้าเราเนี่ยเมื่อเทียบกับเพจอื่นร้านอื่นเนี่ยของเราดูแพงกว่าดูราคาสูงกว่า ในมาตรฐาน การผลิตเดียวกันหรือปริมาณ volume ที่ได้เท่ากันนะคะฉะนั้นเนี่ยมันคือ basic ทั้งนั้นเลยที่เราจะต้องไปไล่ย้อนดูและบางครั้งจินเลยบอกนะว่าบางครั้งมันเหมือนจุดใต้ตำตอนะบางคนแค่เปลี่ยนสินค้าก็ปังเลยเพราะสินค้าเนี่ยมันคือจุดตั้งต้นมันคือก้าวแรกที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จถ้าสมมติว่าคุณ make sure ว่าสินค้ามันดีคุณต้อง ทำ step ที่2 3 4ให้มากขึ้นแต่ถ้าวันนี้คุณก็ยังไม่ชัวร์ว่ายังไม่ได้หาข้อมูลเลยตลาดเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดเลยเราอยู่แค่พื้นที่เราแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย research เราไม่มากพอนะคะ เราอาจจะไปเช็คจากหลายๆที่แต่ในแพลตฟอร์มเดียวกันนะอย่าเอาราคาแบบใน Facebook ไปเทียบกับ Shopee ไปเทียบกับ Lazada นะคะเพราะว่า มันเทียบกันไม่ได้พฤติกรรมคนซื้อมันคนละแบบกันเราทำการตลาดเชิงรุกไม่ใช่เชิงรับนะคะเราเป็นคนที่ทำโฆษณาเพื่อวิ่งไปหาลูกค้าเราเป็นคนที่วิ่งไป offer ลูกค้านะคะราคาเราเลยต้องจ่ายสูงกว่าโอเคไหมนะคะไว้ถ้าใครนะคะมีคำถามอะไรที่จินติดค้างไว้จินจะมาตอบย้อนหลังเนาะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะจินขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ชอบสาระแบบนี้ไหมคะจินจะมาแบ่งปันทุกอย่างที่จินรู้ให้ทุกคนได้ทราบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่าลืมกดติดตามทั้งช่อง YouTube และ Facebook จะได้ไม่พลาดนะคะ